สวัสดีครับ สวนประภาวุฒิครับพี่เด๋อ อยู่เส้น นครสวรรค์นะครับ ได้ครับได้ครับ <laughs> ครับครับครับ พี่ต๋องครับ สวัสดีครับพี่ต๋อง
ครับ
นี่ครับเจ้าของสวนประภาวุฒิครับ <laughs> พี่ต๋องครับ
<laughs>
พี่ต๋องครับตรงนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ขึ้นกับอำเภอเก้าเลี้ยวครับ
ก้าวเลี้ยวใช่ไหมครับอ๋อ
เก้าเลี้ยวออกจากนครสวรรค์มา22 กิโล
อ๋อครับครับครับ
ติดถนนเลย
ครับครับ พี่ต๋องมีเบอร์ติดต่อไหมฮะ
มีครับมี
เบอร์อะไรครับ ครับ ครับ
0818887015
ครับครับครับเอ๊ะไม้ของสวนพี่ต๋องนี่มีลูกไม้ของตัวเองไหมฮะ
มีครับ
ชื่อว่า
ก็ตอนนี้ผลิตจำนวนยังไม่ได้ก็เลยตั้งชื่อแต่ลูกค้าเป็นคนตั้งอ่ะเพชรประภาวุฒิ
อ๋อ อ๋อครับ
เนี่ยดอกก็จะเป็นแบบนี้
ไหนครับไหนครับ
มันเริ่มโรยแล้ว เขาจะออกเป็นแบบนี้หมด
อ๋อครับครับ อืมดอกใช้ได้แล้วดอกดก
ครับดอกเป็นก้อนเหมือนดอกเข็มอ่ะ
อ๋อครับครับ ครับ
ก็ปีนี้จะกะผลิตจำนวนปีนี้เนี่ย
อืมครับครับแหมมีแต่ไม้สวยๆอย่างนั้นเลย สุดยอด ต้นพี่ต่องครับต้นนี้อะไรครับต้นใหญ่นี่
หนองแหนครับ
โอ้ โหใหญ่มาก โอ้โห
ใหญ่มีทางนู้นอีก
ครับ
มีทางนู้น
ครับครับเนี่ย แต่ละต้นอือหือผมไม่ได้มาแค่3-4 ปีเปลี่ยนไปเยอะ
<laughs>
โอ้โหสุด
ไม้มันออกไปเยอะ
ๆอืมครับครับ
ไม้ออกไปเยอะโดยเฉพาะบ้านนาออกไปเยอะ
ครับ โอ้ผมเห็นบานาตรงนู้นบานาใช่ไหมครับข้างหน้า
บรรณาทั้งหมด ครับ
อ๋อ
นั่นก็คือไม้ตะก่อนมันไอ้ไม้หลักกลางอ่ะเราขึ้นมาเสริมแทน
อ๋อครับ
เพราะไม้ชุดนี้จริงๆมันเกือบหมดไปตั้งนานแล้ว
อืมครับครับ สุดยอด ตอนผมมาเมื่อ3 ปีที่แล้วยังไม่มีนะชุดนี้ใหญ่ไวมาก
ใช่เนี่ย เราจะทำสไตล์ไม้แบบเนี้ย
อืมครับครับ
ไม้จะค่อนข้างจะยืน
ครับ
มันช้าหน่อย
ครับแต่สวย
แต่เวลาโตมันได้อารมณ์ดี
ครับครับ เออพอดีจ่าเยิ้มเขาถามครับปานิดไปไหน
โอ้วันนี้รดน้ำอยู่ครับ
<laughs> อ๋อครับครับ
วันนี้รดน้ำอยู่
<laughs> โอ้โหเดี๋ยวชม สุดยอด โอ้โหอันนี้ก็บานาเหรอครับ
บ้านนาทั้งหมดครับ
โอ้โห
ตัวนี้เป็นบ้านนาทั้งหมดเลย ตอนนั้นเราขายให้ทาง ท่านนายพลเป็นเสที่กลาโหมมาเอาไปหลายต้น
อืมครับครับ
เขามาเลือกไป
สุดยอด อย่างนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
เกตจะเป็นไม้หลักยืนหมด
ครับอย่างนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
6 ปีนะครับ
6 ปีอ๋อ 6 ปีก็ใหญ่ไวนะหกปี
ครับ6 ปีแล้ว ครับ6 ปีแล้ว
โหกระถางเป็นเมตรเลย6 ปี
โอ้ยใหญ่จริงๆต้องตรงนู้น
<laughs> ผมมีตรงนู้นนะฮะ
มีใหญ่กว่านี้เยอะฮะ
อ่าเดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวไปดู
เอาแบบบิ๊กเลยไม้6 ปีพูดไปเดี๋ยวเขาหาโม้นะแต่มันจะต้องเป็นคนที่คุ้นเคยกับไม้ต้นนี้จะรู้ว่าไม้ต้นนี้6
<laughs>
ปีจริง
อ๋อครับครับ
ใหญ่กับพวกนั้นเป็นเท่าตัว
ครับ
แต่ไม้อายุน้อย เป็นไม้คอกเดียวกันนี่เนี่ย แต่มันไม่รู้มันใหญ่อยู่ต้นเดียวไง
อืมอืมอืม
นี่ต้นของจ่าเยิ้มที่ชนะที่ชลบุรีไอ้ที่อยุธยาไง
อ๋อครับครับ
ไม้ของพี่นิดเหมือนกัน
ครับ
นี่ใหญ่จริงนี่
ต้นไหนครับ โอ้โห6 ปีเหรอครับ
ใช่ครับ6 ปีครับ
โอ้โห
ต้นนี้ที่เขามาขอซื้อกันเยอะๆต้นไม้ต้นนี้เนี่ย
อ๋อครับครับ
แล้วตอนหลังพอเราทำลูกก็ เราทำเม็ดให้มาเลเซียด้วยไง
อืมครับ
มาเลเซียเขามาเอา
โหใหญ่จริง
ใหญ่จริงนะไม้6 ปีนะ
ๆครับ
ถ้าคนไม่คุ้นเคยก็จะบอกว่า
โอ้โห
เฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว
ครับ
แต่ไม้ต้นนี้6 ปีจริงเพราะพี่นิดเล่นไม้แค่6 ปีเอง
ครับ
พี่นิดเริ่มเล่นไม้ปี54น้ำท่วมอ่ะ
อ๋อครับครับเริ่มมาพอกับผมเลย
เริ่มนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
<laughs> โอ้ แต่ใหญ่มาก
มันใหญ่อยู่ต้นเดียวอ่ะ
อ๋อครับ
ไอ้ต้นนู้นกับต้นนี้มันก็ไม้คอกเดียวกัน
อืมต้นไหนต้นหน้าเหรอฮะ
ต้นนี้นะต้นจะเยิ้มเนี่ย
อ๋ออ๋อต้นนี้เหรอฮะอ๋อ
ครับเนี่ยไม้คอกเดียวกัน และที่เราไปดูเมื่อกี้ก็ไม้คอกเดียวกัน
อ๋อ อ๋อครับครับ
แต่ทั้งสวนมันใหญ่อยู่ต้นเดียวอ่ะ
อ๋อ ครับครับ
เนี่ยต้นนี้ที่ลงเฟซบ่อยๆนี่แหละต้นนี้
อืมครับเห็นจ่าเยิงเขามาถ่ายไปเหมือนกัน
เนี่ยใช่ใช่ใช่
<laughs> อืม
แล้วมันยังดูแล้วมันทำท่าจะโตไม่เลิกด้วย
อ๋อครับครับ
แล้วตอนหลังเขามาให้150,000แล้วเราไม่ขาย ก็กะว่าเดี๋ยวสั่งกระถาง2
อ๋อ
เมตรไปแล้วไง แล้วก็กะจะเปลี่ยนเที่ยวนี้ก็กะจะไว้ลงประกวด
<laughs> อ๋อ ครับตอนนี้กระถางเท่าไหร่นะครับ
1.50 เมตร
1.50 เมตรโอ้โห
มันต้องเปลี่ยนกระถาง2 เมตรเพราะรากมันถึงก้นกระถางแล้วอ่ะ
ครับครับ
แต่ตอนนี้ลูกมันผลิต ต้องผลิตจำนวนด้วย
ครับ อืม
เพราะว่าพวกมาเลเซียเขาต้องการลูกมัน
ติดฝักเต็มเลย
เสียหายเยอะเสียหายเยอะ
อ๋อฝักร่วงเหรอครับ
อากาศมันร้อน
อ๋อครับครับ
ฝักมันฝ่อมันร่วงไปเองอ่ะ
ครับครับ
แต่ตอนนี้ใหญ่จริง แต่สมัยก่อนต้องเลี้ยง15
ครับ
ปีนะได้ตรงนี้นะ
<laughs>
ถ้าพูดถึงเป็นอดีตนะ
ครับ ครับโอ้โห
แต่ไม้ต้นนี้6 ปีเอง
ในวีอจะดูเล็กแต่ต้นจริงใหญ่มากใหญ่จริง
<laughs> บางงานยังเคยมาขอซื้อเลย
อ๋อครับครับ
ไม้ต้นนี้
นี่
ใหญ่ใหญ่มากไม้ต้นนี้ใหญ่มาก
ครับ
แล้วดูท่าทางจะโตไม่เลิกด้วยก็ผิวมันยังเป็นทารกอยู่เลยอ่ะ
อืมผิวยังไม่เสียเลยครับผิวยังเขียวๆ
ครับ มันยังไม่ย่นเลยอ่ะ
ครับ
โอ้โหใหญ่
ครับ
ไม่รู้ปุ๋ยก็ไม่เคยกินนะไม้ต้นนี้ไม่เคยกินปุ๋ยอะ
<laughs> อ๋อไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยโอ้โหครับครับ
ไม่มีที่นี่ไม่เคยใช้ปุ๋ยอะเคมีไม่ใช้เลยนะที่นี่ไม่เคยใช้เคมี
อ๋อ ครับ
ที่นี่ใช้แก้มูลไส้เดือน
อ๋อครับครับ
รากมันใหญ่กว่าแขนแล้วอะ
ใช่ใหญ่มากต้นนี้ฮะ
ยกเที่ยวนี้นะถ้ายกเที่ยวนี้เปลี่ยนกระถางเที่ยวนี้สนุกเลยเนี่ย
อ๋อครับ
เพราะมันต้องยืนขึ้นไปอีกเยอะเลย
กี่คนครับเนี่ย <laughs> โอ้ใช้เคนอ๋อผมถึงว่าเอ๊ะไม่เห็นหรอกผมใช้เคน
ใช้เครน ใช้รถเยียบ แล้ว ใช้รถเยียบยก
อ๋อครับ โอ้แต่ละต้น โอ้โหเดี๋ยวดู บรรยากาศรอบๆครับ พี่ต่องนี่ปลูกกลางนี่เลยฮะเอามาใส่ตรงนี้เลยใช่ไหมอ๋อ
ครับครับครับมันยกไม่ไหวอะ
อืมใช่เนาะใหญ่
นะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาโฟกลิฟต์มาตักออกทีเดียว
<laughs> อ๋อ โอ้เป็นเมตรทั้งนั้นเลยกระถางอะอันนี้เมตรกว่าใช่ไหมครับ
1.50 เมตรครับ
เมตร50ในรูปเหมือนดูเล็กนะแต่ตัวจริงใหญ่มาก
กระถาง1.50 เมตร
อืมครับ
มีพวกนี้ไม่ใช่นี่ไม่ยี่เองพวกนี้
อ๋อเมตรยี่ครับ นี่ยืน แหมต้นนี้ฮะ
ตอนนี้ที่เล่าให้ฟังนะว่า
ที่ จะไปงานพิจิตรใช่ไหมฮะที่
ใช่ใช่แล้วลูกน้องมันเหยียบ103
อ๋อ
104แล้วมันจะเหลืออะไรเนี่ย มันก็พือตีแล้วก็ไปลงก็ทุเรศ
<laughs> อ๋อครับครับ
แต่ถ้าตอนนั้นนะท็อปเลย
ครับ
ตอนนี้ทีแรกจะไปลงโคราชไง
ครับอืมต้นนี้ชฎาใช่ไหมฮะ
ครับตอนนี้โคราชเขาเหลือถ้วยพระราชทานใบเดียวเราเริ่มไม่ไป มันไม่เหมือนสนามอื่นก็แยกรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ใช่ไหม
ครับครับ
โคราชเขาเล่นเอาถ้วยใบเดียวเลยไงก็เลยไปสู้กิ่งตอนได้ไงอะ
ครับ ครับ
ก็เลยไม่ออกดีกว่าไม่ไป
อ๋อ
ก็เลยมาตัดใบทิ้งอะไรทิ้ง
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ป่ะ นะคะใช่น้องบิ๊กป่ะ
<laughs> ใช่ครับใช่
ประธาน
<laughs> ไม่ใช่ปีนี้ไม่ใช่ครับปีนี้ครับไม่ใช่
เหรอเหรอ ไปไหนมา
แม่บิ๊กมันกำลังถ่ายอยู่
อ๋อถ่ายวีโอครับถ่ายแล้วสด
อุ้ย ไปหาใครอ่ะเนี่ยพี่ได้ทำอย่างนี้เหรอโอ้ยแล้ว
ถ่ายทอดสด
<laughs>
ขายพี่ทำไมเนี่ย
ไม่จ่ายเยิ้มยังแซวกันอยู่เลย
ฮะ
เขายังถามเลยครับตอนนี้ไปไหน
อะไร เหรอแล้วน้ำต้นไม้
อ๋อครับครับ
ต้นไม้นี่
เดี๋ยวดู
ขอโทษที
ครับครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายอ่ะ
ครับตามสบายเลยครับตามสบายเลย
ครับครับ โหสุด
แล้วก็ไม่บอก
<laughs>
สวยจัดเลยปะของสวน
ต้นนี้ก็ชฎาใช่ไหมครับ
ใช่ที่ได้ที่สองชลบุรีจ่าเยิ้มมาไปประกวด
อ๋อ
ที่จ่าเยิ้มมาประกวด
โหตัวนี้ สวย
ได้ที่สองจากชลบุรีมา คืองานมันเลื่อน
ครับ
จริงๆอ่ะถ้างานมันไม่เลื่อน ก็คงไม่มีปัญหา
ครับ
อันนี้งานมันเลื่อนแล้วมันความสดมันสู้เขาไม่ได้อันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าสดสู้เขาไม่ได้
อ๋อครับ ครับครับ
แต่ความใหญ่พุ่มเพิ่มอะไร มันได้หมดแหละ
ผิวก็ยังดีเลยครับผิวยังไม่เสียเลย
แต่ผิวไม่เสียไหมก็ยังผิวไม่เสีย
ครับ
ปีกว่าแล้วเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนดิน
<laughs> โอ้โหปีกว่าแล้วฮะ
ครับ
โอ้โห
แต่ไม้ผิวมันไม่เสียเอง
อื้อหือ
มันโดนฝนนะพายุมันเข้าอ่ะพายุมันเข้าวันละสองครั้งอ่ะ
ครับ
ดอกหมดสวน
อืม อืมต้นนี้สุดยอดมากใหญ่ ต้นนี้อะไรครับเนี่ย
ราชินีครับ
อ๋อราชินีใช่ไหมครับ
เนี่ยที่ตอนนั้นเราก็จะทำไปโคราชเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วมันมาโดนพายุ
อ๋อ
มันมาโดนฝนก็นำมัน รอบนึงเลยไปไม่ได้ไปเลย
ครับครับ ต้นนี้ครับพี่ต๋องใหญ่มันใหญ่มากเลย
ลีโอ มันมีมันลากคอไอ้ต้นนี้ที่ไปชนะที่นครปฐมไง
ต้นนี้คืออะไรครับ
ลีโอครับ
เป็นไม้อะไรครับ
ลูกผสม
ลูกอ๋อลูกผสม
ครับ
อ๋อ โอ้
แต่มันก็เดียดไปมันลงราชินีก็เคยลงมาแล้วเป็นราชินีอ่ะ
อ๋อครับ
ก็เคยลงแต่ดอกเป็นสีขาว
อ๋อนี่รากทองใช่ไหมครับ
ครับมันลากทอง ดอกเป็นสีขาว
อ๋อ
แต่ถ้าให้ลง
จริงๆจริงๆมันมาจากอะไรครับเนี่ยต้นเนี้ย
เพชรมนาราชินี
อ๋อเพชรวนาราชินี ครับ
ไม่ขายไปทำไมอ่ะ
ก็ลงหน้าเฟซนะครับ <laughs> แต่วิดีโอ
เลย
มันไม่มีดอก
ไม่เป็นไรแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อืม อืม ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ต้นนี้อะไรครับอ๋อน้องแหน่อ๋อ
น้องแหนครับ น้องแหนสวยๆต้องอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือราชินีเพาะเมล็ดไง
อ๋ออ่ะอันนี้พอเล็ดเหรอครับ
เพาะเมล็ดครับไม่ใช่กิ่งตอนนะเมล็ดทั้งนั้น
นี่เหรอครับ
แล้วดูรากนี่
<laughs> เอ๊ะสม
6 ปีแล้วได้แค่นี้
อ๋อพอเมล็ดเหรอครับเนี่ย
เพาะเมล็ดครับเพาะเมล็ด
อ๋อ เอ้ยผมนึกว่าเอ้ยมันทำไมหัวมันใหญ่ๆอ๋อพอเมล็ด
ใช่เป็นเพาะเมล็ดทั้งหมดครับ
อ๋อกิ่งตอเอ้ยราชินีพอเม็ดใช่ไหมฮะอืม
ครับครับเป็นไม้เพาะเมล็ดทั้งหมด ทำไม่เยอะ แต่ตอนหลังนี่หยุดทำความสูงขนาดนี้ก็มาทำเหลือฟุตเดียว
อ๋อ <laughs> ครับครับ
คือเราจะคงเอกลักษณ์ของรากมันไว้ไงที่เราไม่ทำรากตะขาบอ่ะถ้าเราไปทำรากตะขาบปุ๊บมันกลายเป็นกิ่งตอนเลย
อ๋อ ครับอ๋อครับครับ
ใช่ไหม แต่นี้พอเราทำแบบนี้ใครมองก็มองออกว่าเนี่ยเป็นไม้เมล็ด
ครับ
ก็รากมันฟ้องอยู่อะรากมันฟ้องว่าเป็นไม้เมล็ด
อืม ครับ ครับ
แต่ต้นสวยจริงๆคือต้นนี้ ต้นนี้
อ๋อครับครับ
นี่ต้นนี้คือต้นสวย
ครับ
ตอนนี้เราเพิ่งเอาลวดมันออกจริงๆเขาจะเป็นงี้
ครับครับ
แล้วเมนเขาคมเมนเขาชัดเลยไง
ครับ อืม6 ปีเหรอครับ
6 ปีได้แค่นี้
โอ้โหน่า <laughs>
ถ้าเป็นไม้โขดป่านนี้